สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิวอีกหนึ่ง Vistamp จากชุด DX VISTAMP Selection ชุดที่ สาม ที่จะเป็นไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Over Demons นั่นก็คือ คุวางาตะ Vistamp ที่มาในธีมสีน้ำเงินตัดกับสีแดง ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของด้วงครีม ด้านหลังก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Over Demons และสัญลักษณ์ของ Vistamp สำหรับ Vistamp ชิ้นนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะมีเสียงของเวลไว้สำหรับเล่นเข้าคู่กับ Demons Driver เวลาประทับตาก็จะเป็นแสงสีแดง แต่เสียงเวลาเล่นกับ Driver อื่นๆก็จะยังคงเป็นเสียงแบบเดิม ซึ่งวิธีการเปลี่ยนโหมดเป็น Vistamp ปกติก็คือให้กดปุ่มด้านบนค้างเอาไว้ แสงตอนประทับตาก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน ส่วนเสียง standby ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนกลับได้โดยกดปุ่มด้านบนค้างเอาไว้ แล้วเราก็ไปลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Over Demons สำหรับคำบรรยายก็คือ Delete Up Unknown ไม่รู้ Unless ความไม่สงบ Unlimited เกินขีดจำกัด Kamen Rider Over Demons และในส่วนของท่าไม้ตาย ก็ยังคงเหมือนกับ Demons และการใช้ Genomics สำหรับคำบรรยายก็คือ Buddy Up แหลมคม Double Cutter รูปทรงดอกไม้ ดวงคีม และในส่วนของท่าไม้ตาย คำบรรยายก็คือ Buddy Up ท่าไม้ตาย รูปแบบใหม่ ฟอร์มนี้ ดวงคีม こんなバイスタンプも見つけちゃったの？まだまだバイスタンプ足りてないぜ。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX คุวางาตะ Vistamp ก็เป็น Vistamp ที่ใช้ในการปลดล็อกเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Over Demons จุดเด่นของ Vistamp ชิ้นนี้เลยก็คือ มีเสียงของเวลที่ดูเหมือนจะดี แต่ก็แอบทำให้ดูแปลกกว่าชาวบ้านซะงั้น เพราะอย่างสไปเดอร์ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Demons ก็ไม่ได้มีเสียงของเวล แต่ก็ไม่แน่ว่าใน Vistamp รุ่น Memorial Version อาจจะมีเสียงของเวลเพิ่มมาก็ได้ แต่ผมเองก็คิดว่าไหนๆจะเพิ่มเสียงของเวลมาแล้ว ก็น่าจะเปลี่ยนเสียงเวลาใช้บน driver ต่างๆด้วย ก็คงจะดูน่าสนใจมากกว่านี้ พูดถึงภาพรวมของ Vistamp ชุดนี้ ผมก็คิดว่ามีความน่าสนใจอยู่ เพราะชิ้นหนึ่งก็เป็นการปลดล็อกเสียงของไรเดอร์ตัวใหม่ และอีกชิ้นหนึ่งก็มีที่มามาจากไรเดอร์แบล็กที่หลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกันด้วยสำหรับของเล่นจากซีรีส์ Kamen Rider Revice ที่ผม pre ไว้ก็จะมีชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้าย เพราะหลายๆชิ้นที่ออกต่อจากนี้ก็เรียกว่านอกจากจะมาเยอะแล้ว ยังมาติดๆกันอีก ผมก็เลยคิดว่ารอของออกก่อน ดูรีวิว แล้วชิ้นไหนน่าสนใจก็ค่อยหามาเก็บสะสม แต่ถ้าชิ้นไหนราคาพุ่งก็คงต้องปล่อยผ่านไปนะครับ หรือถ้าใครอยากเห็นชิ้นไหนเป็นพิเศษ ก็กดสนับสนุนช่องเข้ามากันได้ ถ้าได้ยอดในระดับหนึ่ง ผมก็จะไปหามารีวิวให้ได้รับชมกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดูกับ DX VISTAMP Selection ชุดที่ สาม ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ